เฮ้ยทำไมเขาต้อนรับด้วยเสียงอารมณ์อุ่นวะกำลังสวดมนต์อะไรกันอยู่เลยฮะ <laughs> อยู่สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะแป๊บนึงนะกราฟิกผมปรับแปลกๆทุกคนเดี๋ยวขอปรับแก้แป๊บนึงนะทุกคน ทำไมรู้สึกมันแปลกๆวะผมว่าผมก็ปรับเหมือนเดิมนะ คือขอเมาส์หน่อยได้ไหมทุกคน คือปัญหาที่เกิดขึ้นคือตอนที่ผมไปหา mod นะฮะ ผมหา mod ลงได้เว้ยพอลงได้เสร็จปุ๊บเพื่อเสร็จปุ๊บทำทุกอย่างตามที่เขาสอนแล้วเกมเปิดไม่ได้ ลบ mod แล้วก็ไปเปิดเกมใหม่ก็เปิดไม่ได้ก็คือทำยังไงเกมก็เปิดไม่ได้ผมลดใหม่ผมทำทุกอย่างแล้วเกมแม่งก็ไม่เปิดให้ผมเว้ยต้นผมแบบผมท้อแล้วผมแบบกูต้องรีคอมใช่ไหม ท้อจะไม่รู้จะทำยังไงแล้วแล้วอยู่ดีแม่งก็เสือกโหลดได้เฉยเลยเสือกเปิดได้เฉยเลยก็งงอะไรของมันวะนะเกมแม่ง แต่ผมท้อจริงเว้ย เอ้ยถีบไม่ทัน มาต่อเดี๋ยวฮะบ่นพอละเอ้ยแม่งเอ้ยนึกว่าจะถีบได้เมื่อกี้เลย reload เลย ขอถีบไหมอ้าว กูถีบกูละว้ายเหี้ย ป้ากูจะถีบคนชิบหายป้า ข้ามไปไหนวะ ดีแกป้าแม่งข้ามมาได้ทำไมโดดมาแล้วโดดไปแล้วกลับมาได้เหรอ แป๊บนึงนะคือ reference อะปุ๊ mechanic การยิงปืนแล้วนะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง มีแต่พังกันเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเล่นมากอะทุกคนเพราะว่าหมายถึงว่าผมแบบไม่กล้า aggressive ไม่กล้าใส่เดี่ยวมากเดี๋ยวจะพลาดตายนะฮะ ผมยิ่งเป็นคนแบบตายห่าแบบโง่ๆอยู่อะเป็นเรื่องปกติของผมเว้ย ว่าทุกคนไม่ต้องแปลกใจแล้วเห็นแบบผมตายแบบโง่ๆขัดใจอะปกติของกู ทำไมรู้สึกมันแหลกๆวะมันแปลกๆวะผมปรับอะไรผิดไง เหมือนผมปรับอะไรผิดเลยอะทำไมมัน กราฟิกมันแปลกๆวะ ผมปรับอะไรผิดหรอ ไม่ได้แล้วขัดใจอะ ก็ มันก็ คือไม่ได้เล่นแค่ไม่ถึงวันเองนะเนี่ยกลับมาอีกทีก็รู้สึกแบบเราจะทะเลาะกับแม่งแล้วก็กลับมาก็คือรู้สึกแบบกราฟิกแปลกๆไปแล้วอะ คืออะไรวะเนี่ยอาการผมแม่ง เอาประตูล็อกด้วยช่างมันแล้วกันนะไม่ดีละ ผมปล่อยเรื่องกราฟิกไปก่อนแล้วกันนะถ้างั้นนะเดี๋ยวผมไปหาวิธีแก้ก็คือมันลง mod ไม่ได้เว้ยผมลงแล้วมัน bug อะไรไม่รู้อะอันนี้ใบ quest ปะใช่ปะถ้าผมจำผิด ใช่ได้ใบ quest ละยิง ไอเม็ดฟ้านะฮะ ยิง5อัน มาสปินเนล เมื่อกี้เรายิงไป2อันปะ เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนแล้วกัน จะเหนื่อยเอาตรงฮะเพราะว่าผมไม่คิดไงว่าที่ผมลง mod ไปอะเกมจะมีปัญหาเว้ย ให้ผมไม่สามารถเล่นได้อะใครจะคิดวะ แม่งฝรั่งที่เขาทำคลิปมันก็เล่นได้ปกติของมันนะทำไมกูเล่นไม่ได้ ว้ายเหี้ย โอ้โหหัวกูเกือบหายแล้วชิบหาย ดีนะเห็นก่อนนั่นแหละหายไปซะไอ้ระเบิดอันนี้ เอาละเฮ้ยขโมยขึ้นได้ด้วยเหรอเฮ้ยอะไรอะ ยาเหลือง ยาเหลืองภาคนี้เป็นเพิ่มหลอดเลือดปะถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมเอ่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอย่างที่ผมบอกผมเคยดูเกมนี้ไปแล้วนะแล้วตั้งแต่ตอนที่เกมมันปล่อยใหม่ๆแล้วแล้วผมก็ลืมเรื่องไปเกือบหมดแล้วด้วย <coughs> กระสุนลูกซอง ต้องเอาเฟืองมาใส่
Gotta fix everything myself.
ต้องซ่อมทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมเนี่ย ประตูไปไหนอ่ะ เอ้าประตูมาข้างนอก เดี๋ยวค่อยแล้วกันแต่ฝั่งนี้ไปไหนอะผมอยากรู้ ฝั่งนี้ไปไม่ได้เนาะแล้วฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนู้นโอเค เหมือนมีเสียงคนเลยอะเมื่อกี้อยู่ข้างในบ้านมั้งฮะผมว่า เคลียร์ของก่อนแล้วกันนะอยากได้ของ ได้ตังค์ได้ไหมเข้ามาแม่ง สวัสดีครับท่านสมาชิก ชมรมคนซื้อประกันไปแล้ว ประกันที่นี่ดีไหมอ่ะเห็นเขาซื้อกันจังเลยอ่ะผมไม่ซื้อหรอกผมพูดไปงั้นแหละ ผมไม่ได้มาตามหาคนอ่ะผมไม่ได้มาซื้อประกันพวกคุณอยู่แล้ว ทำไมเสียงข้างล่างมันตุ๊บตับตุ๊บตับไปจังเลยตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดได้สวยอุ้ยก็โหดีนะกลับมาก่อน เหมือนจะมีคนรอต้อนรับกูอีกได้ใช่มาเสียงข้างล่างอยู่ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับหมายใครต้อนรับกูเฮ้ย ใครต้อนรับอยู่แล้วอะไรอะ Holy แม่งไอ้มีอะไรบ้างวะเนี่ยหมู่บ้านนี่เนี่ย อ๋อ ไปไหนวะอยู่ข้างล่างกูเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนุ่ม เฮ้ยขึ้นได้ด้วยเหรอผมนึกว่าขึ้นไม่ได้ผมก็อุตส่าห์ยืนรอเลย เอ้ย เห็นของ quest ยิงก่อน มีระเบิดใช่ไหม อิละชัยมาเซระเบิดสักลูกไหมครับ สักลูกหนึ่งไป ว่าอย่าอะไรพูอะไรหลังหูวะ ข้ามมาก่อน โอ้ยเอ้ยเตะได้เตะได้ได้เอาไปก่อนมาทาลุพัก เข้าที่หน้า ยิงไป โอ้ย โอ้โหแม่งหมุนไม่หยุดเลย โอเคเฮ้ยเตะได้เตะได้เฮ้ยเตะไม่ทันอ้าคุณโดนแทงด้วยเนี่ย ฟาก แดกเลยแล้วกัน เพิ่มเลยปะใช่ดีละลุงไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยลุงไอ้ฝัดเอ้ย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 กูจะเตะลุงทำไมเกมอะไรเนี่ย กูจะบอกว่าอ๋อ ผมรู้แล้วทำไม ผมว่าไอ้ปุ่ม F ที่ผมกดเมื่อกี้ไปโดนไอ้ปุ่มคันโยกนั่นแน่เลยมาเลยบั๊กไว้มาเลยเป็นงั้นเว้ย แม่งไอ้ผมปลดระเบิดตรงนี้ไปแล้วว่าผมใครจะรู้ว่าจะมีคนดักรออีกแล้วใช่มาเสียข้างบนหัวกูน่ะ ยาก็ไม่มี มาอีกแล้วหมดชีวิตติดคอนเทนต์ เล่นดีๆไม่ชอบชอบติดคอนเทนต์ปวดหัวไอ้แล้วตัวเองเลย แม่งเอ้ยไปไหนแล้ววะ ไม่รีบถ้าไม่รีบรอเขาเข้ามา เดี๋ยวผมต้องหาไอ้ มันยังไม่มีฟัดโฮลี่แม่งวิ่งมาแบบ ไม่ตายอีกเหรอ โอ้โห เยอะมาก นี่ไงยิงไปก่อนขี่ไปดีๆแล้วก็วิ่งฉีกเอาหมูชนหมูชนเอา ผมจะนะคนชนะนะคุณใครชนะบอกกูด้วยแล้วกันในบัตร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถีบก่อน ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมีคนหัวขาดมาละ นี่แหละนี่แหละ ตายล้มไป มึงด้วยไปด้วยล้มแล้วสวย อะไรอะไรอะไรอย่ายิงกูเอ้ยอย่าปามา เอ้าโอ้ยเชอะ หมู double kill ไปแล้ว ไอ้ยจะไม่ตายด้วยหมูชนอีก เพชรม่วงเอ้ยชนกูด้วยไอ้เหี้ย อ้าวมึงชนกูใช่ไหมชนกูใช่ไหมฮะชนอ้าว เอ้ยขอบคุณหมูที่ชนให้นะครับ มึงไม่ตายเหรอฮะ หมดยังหมดแล้วเนาะ แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยหมู่บ้านนี้เนี่ย เรามีผู้ช่วยด้วยเหรอวะผู้ช่วยเป็นหมู เสียงอะไรเสียงหมูอีกตัวหนึ่งมาเดี๋ยวแม่งมาชนกูอีกตายไป ไม่กลัวเปิดกระสุนอะ เล่นเล่นไปเลยเอ้ามันไม่ drop เนื้ออะไรพวกนี้เหรอ gunpowder เราไม่พอ craft ของอะเนี่ยเราไม่มีชิ้นส่วนเหล็กอะฮะ อ๋อมีอัญมณีด้วยมันต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้ปะเพื่อไม่ให้จะวิ่งมาตกข้างล่างแล้วมันกลายเป็นอัญมณีเสีย ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดอะผมจำไม่ได้แล้วผมคิดว่าน่าจะใช่แหละนะ ยังไม่ก็ยังไม่ก่อนละกันลิ้นพัน ทางนี้ไปไหน อ๋อเกมนี้ไม่ต้องกด spacebar เพื่อไอ้นี่นี่หว่าผมลืม spacebar ไปคือมีด เรากด spacebar รัวๆเพื่อจะโดดแหม เอาอันนี้ที่ save อันนี้บ้านเดิมนี่หว่าเราวนกลับมาเป็น Re:Zero ซะแล้วฮะ กลับมาถึงจุดเริ่มต้นซะละ มาเอาละเอาละได้เวลาฟาร์มพอละอย่าตีกูนะไอ้ป้ายฟ้าครบยังวะ มันจะ quest ได้ไหมอ่ะ นี่ไง ขาดอันนึง อยู่ไหนอ่ะ ช่างมันก่อนละกันนะในนี้มีของไหมอ่ะ อ๋อนี่ไง wooden clock เฟืองไม้เอ้ยมีดสวยขอบคุณครับนี่แหละที่ต้องการ ของดีมีดได้เศษเหล็กด้วยแล้วก็ ruby สวยครับกระสุนเลย ไป กระสุนปืนพกขอบคุณครับ thank you thank you ไว้นี่แล้วกัน จัดของหน่อยจัดของหน่อยให้มันเรียบร้อย เสียงอะไรอะ มีเสียงไก่เมื่อกี้ ประตูนี้มันก็เปิดไม่ได้ประตูนี้มัน
Won't open.
อ๋อไออ๋อมันมีไอ้นี่กันไหม ดีแดกทางแม่ง ไป มาออกฝั่งนี้โอเคแปลว่าเราต้องไปฝั่งนู้นเนาะแต่ผมหาไอ้เม็ดฟ้าด้วยนะตอนนี้เดินหาเม็ดฟ้าด้วยมันหายไปไหนเม็ดหนึ่งวะ อยากจะได้ของมาหน่อยไหนๆก็มาแล้วอะ เสียงอะไรวะ เอา สวย ประตูที่มันล็อกน่าจะเป็นประตูตรงนี้แหละฮะ มันเข้าจากเอ้ยมีถังไม้ข้างในด้วยไหมน่าจะเข้าจากข้างบนนะมั้งอันนั้นมันมีช่องใส่กุญแจผมเดาไปก่อนแล้วผมไม่มีกุญแจแน่เพราะผมยังไม่ได้กุญแจสักบาร์ไอ้สักดอกเลย สักบาร์อะไรบาร์เป็นประตูบ้าบอ ไปหมดแล้วสมองฮะตอนนี้มันดึกแล้วฮะ สอบเสร็จแล้วด้วยแหละแต่ว่ามันดึกแล้วอะสมองผมก็จะแบบเบลอๆหน่อยอะฮะเป็นเรื่องปกติของผมเองเนี่ยแหละเวลากลางคืนแล้วอะ ชอบเบลอเบลอฮะเป็นเรื่องปกติฮะไม่ต้องแปลกใจทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะแต่ว่า มันแหละฮะกลางคืนแล้วผมก็จะเด๋อๆอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติฮะเป็นตลอดเวลา เป็นเหมือนแบบว่าเป็น passive skill ติดตัวแบบว่าที่ทำงานทุกครั้งที่เมื่อมันดึกยิ่งเข้าใกล้เที่ยงคืนและยิ่งหลังเที่ยงคืนอะจะเป็นอย่างนี้ตลอดอะอะไรอะ โอ้ยขวดน้ำหอมผสมได้ด้วยเหรอ อ๋อใส่เลยปะล่ะ ใส่ไปเลย อ๋อโอเค สวยไป แล้วก็อันนี้โอ้ยถัง สวยขอบคุณครับแล้วก็เอามีดเจาะแล้วกันเนาะเปลืองไอ้นี่ โมชิโมชิ ไอ้สรุปไอ้อัญมณีฟ้าสุดท้ายนั้นไปไหนวะ มันอยู่ไหนของมันวะนะผมก็ไม่อยากจะพลาดเพราะได้ไหนก็มาแล้วอะ มันไปอยู่ไหนอะนะผมหาไม่เจอด้วยดิประเด็นนะ อ่ะเราก็เป็นคนตาไม่ค่อยมาดีเพราะด้วย ฝั่งนู้นปะ ไม่มีเนาะ เอาไม่มีก็เอาไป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 มันไปก็ได้ฮะผมว่า หาไปก็ไม่เจอแล้ว โอเคเปิดแล้วไปฮะไป เราโดดลงมาได้เนาะเราต้องลงบันไดเนาะ ไปลงบันไดดีกว่า วู้ฮู้ฝั่งนี้ไม่มีของเนาะใช่ไหมมีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วโอเค เราเหลือแค่สมุนไพรหนึ่งอันใช้เลยก็ได้มั้งเอ้ยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวครับเก็บไว้ก่อนดีกว่าผสมมันรีเลือดได้เร็วกว่ารีเลือดได้เยอะกว่าธรรมดา จากการที่เป็น Resident Evil Player มานานแสนนาน ว้าวสะพานอีกแล้ว เราต้องมีสักครั้งที่สะพานมันหักบ้างเลยนะ บ้าน เหรอ มีอะไรบ้างอุ้ยเงิน อันนี้คืออะไรอ่ะ ดันได้ด้วยเหรออีว อีเหี้ยแล้วคนลุกเสียงอะไรวะ ทำมาจากฝั่งขวาด้วยเหมือนเสียงลมพัดอะไรดังกอกแกกกแกกเลย ช่างมาแล้วกันเนาะ ทางนี้ไปต่อปะวะ ผมว่ามันทางไปต่อไม่ได้เลยอะใช่นะมันเขียนว่าอะไรอะ ลาโก้ lake อ๋อแปลว่า lake เหรอ ภาษาสเปน
Lake's gotta be this way.
ใช่ไหม ทางนี้สินะแต่ว่าบ้านหลังนี้เข้าได้ไหมอะ โมชิโม โมชิโมชิไม่เปิดให้กูด้วยขอบคุณครับ แล้วทางนี้ไปไหนทางนี้พบกับ หนึ่งถังขอบคุณครับได้อะไรอ่ะ โอ้ยกระสุนตั้ง5 นัดแน่ขอบคุณมากๆเลยครับ ทำไมมันเป็นทางนี้วะเนี่ยมันมีอะไรให้ยิงปะวะ สังหรณ์ใจไม่ดีเลยพอแม่งมีแบบให้ยิงคงยิงของอะไรวะเนี่ยเดาไว้ก่อนเดี๋ยวว่าเอ้ยมีถังหนึ่งเหรอสวยดิ ให้กับ อุ้ยที่ส่วนเหล็ก สูตรลูกซองเราไม่พอครับเอาสูตรปืนพกเลยก็ได้นะ เอาปืนพกยิงรัวๆเลยนะฮะผมว่าอาจจะได้ใช้เยอะกว่า เยอะกว่าลูกซองด้วย ไปให้ดีกว่าไปดีกว่าทุกคนแล้วเรา น้องอัญชลีน้องไปไหนแล้วนะ น้องกำลังจะโดนขายประกันหรือเปล่า น่าจะโดนหลายสภาพเลยที่โดนลักพาตัวมาขนาดนี้นะผมว่าเขาไม่น่าจะลักพาตัวมาเพื่อมาจับนั่งจิบน้ำชาไม่ได้น่าจะลักพาตัวมาขายประกัน เพราะที่นี่คือหมู่บ้านแห่งการขายประกัน วิลเลจในการขายประกันสำเร็จ Holy fuck กูพูดไม่จบประโยคเลยฝัน กูต้องมาไหนเนี่ย โอ๊ยอ้าวลุง ลงมาทำเชี่ยอะไร เอ้าลุงตายเหรอลุง โอเคขอบคุณที่ลงมาแจกตังค์นะครับ แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ยถ้ามันปิดขนาดเนี้ย ทางเดิมเหรอบ้านมันตอนแรกบ้านมันไม่เปิดอ่ะบ้านเปิดยังวะอย่าบอกนะว่าแม่งพังกันนะเพื่อเปิดบ้านให้กูอะ ตลกหนาไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ป้าบ้านไม่เปิดจริงด้วยแล้วกูต้องไปทางไหนอะน่ะ ถ้าอย่างนั้นอะทางเดิมเหรอ มันมีทางอ้อมไหมอะ เมื่อกี้อะไรคิดไปไหนมั้ง ช่วงนี้หลอนๆนิดนึงฮะ มันใช้สมองมาหนักอะเพิ่งจะสอบเสร็จเนี้ยความเครียดยังอยู่ฮะ เอ้ยด้านนี้อ๋อด้านนี้อ้อมได้เอากูจะวนทำไมวะเมื่อกี้ อะไรวะนะ โอ้ยชิปกูยังไม่เห็นเลยมึงปาจากไหนเนี่ย ไอ้พวกขโมยมานี่ดิ โอ้ยมันมาเป็นบูมแมลงเลยชิบหาย แม่ไงกูก็ว่ามันมาโดนกูได้ยังไงแม่งก็ปาเป็นบูมแมลงเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะเชื่อมาเอาตังค์มา อะไรอะ ไม่ตายไง เอ๋โตยาเชื่อ ซื้อประกันไปแล้วด้วยนะ แหมตายหาซะป้า แต่คนหมู่บ้านนี้รวยเนาะขนาดซื้อประกันแล้วยังมีตังค์มาตอบให้กูอีกรวยๆเนี่ย <laughs> ที่นี่ที่ไหน มันมืดจังเลยทำไมลีองไม่เปิดไฟหืม อ้าวเชี่ยแล้วยิงไม่ทัน What the เอ้า เราเจอกับสมาชิกคนซื้อประกัน คุยกับดักหมี แบะบทอะไรไม่รู้ลุง เอ้ยลุงถือทำไมวะเมื่อกี้ ใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่น่าใช่ระเบิดนะน่ะ เคลียร์ไปก่อน เอ้ยจริงๆกูไม่น่าเคลียร์นะน่าจะปล่อยมาเลยมาเนี้ย ยิงไปลุง นี่ไงเนี่ยน่าจะไม่น่าเคลียร์เลยน่าจะปล่อยวะ ถีบไปก่อนเอาบาทาไปก่อนคุณอาจจะซื้อประกันอะแต่ผมไม่มีประกันมาขายนะผมมีลูก จะบอกลูกซองก็ไม่ได้ต้องบอก ไอ้ลูกตีนกูเลยแหละไอ้เหี้ย เกือบตายแล้วชีวิตกูเกือบจะหาไม่แล้วเมื่อกี้ ลุงมาลุง อุ้ยเหี้ยละ อุ้ยดีไงอะไรของลุงอะครับอะไรของลุงอะครับ มีคนระเบิดข้างในสวยตอนนี้ละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงแทงหยุดเลยเฮ้ยกูยังมีมีดอีกมีดดึงแหมกันทันด้วย รีเฟกคนแก่ นี่แหละนี่แหละทีบเอาไปก่อนบาทาลูกพัก กูขายกูไม่ได้ขายประกันกูขายลูกตีนกูเลยไหลผัดมา กูกันด้วยมึงอะไรหืม มาเรื่อยเลยเว้ย แม่งไม่เอ้าไม่ขยับไอ้นี่เลยเว้ยกับบักกูสารรอให้มันก็ไม่ขยับโฮลี่ นัดเดียวตาย โอ้ my god มีงูปะเนี่ยภาคนี้มันมีงูใช่ไหม ทุบซะแบบทุบแล้วพวกนึงขึ้นได้มีงูปะวะ จ่ายแล้วกันนะเลือดแม่ง โอ้ยกับดักกับดักกับดัก ขี้เกียจเสียกระสุนเคลียร์เอ้ยกูได้เสียใคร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 เฮ้ย แป๊บนึงนะป้าเดี๋ยวกูไปหารอกูแป๊บนึง ขออ้อมดีกว่าวะทางเมื่อกี้รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีแปลก อ้อมอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยป้ามันอยู่ไหนวะโอ้ยกับดักโอ้ยเหี้ย ป้า มึงหยุดให้ไอ้นี่กูเลยละหลังมา ใช่ไหมไดนาไมต์เหรอ เอาระเบิดในบ้านเฉยปลาไม่ผ่านเหรอครับปะโหลป้า แก่แล้วแหละเออถ้าแก่แล้วก็ไปพักผ่อนนะป้านะไม่ต้องปลาวงปลาอะไรทั้งนั้นนะ มาครับ ขายลูกตีนเนี่ยแหละสัตว์ไม่ใช่ขายประกันน่ะที่นี่เราไม่ขายประกัน เอ้ยระเบิด ป้ามันปามาจากไหนวะนะป้ามาจากฝั่งข้อมูลตรงนี้ได้เลย เอาละมาเก็บของ อะไรอีกอะเสียงมันจุดระเบิดไปอีกแล้วเหรอ ไอ้ ป้ามึงขยันเนาะเอากูซื้อสูตรสอนก็ได้มา <coughs> เอาละมา ไว้ตรงนี้ สแคปไว้อย่างนี้ ขนาดหน้าสีหน้าขวาเฮ้ย ก็ยังมีเวลามาจัดของเราจะเซลตีแม่งมีของส่งมาหากูถึงหน้าบ้านเลย เอ้าออกมาได้ด้วยเฮีย แอสโฮเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยป้ามึงโอ้โห ป้ามึงอยู่ไหนวะมานี่ดิอ๋ออยู่นู่น มึงโผล่หัวมาบัดโผล่มา โผล่หัวโผล่หัวมาโผล่หัวมา โผล่มาดิกูยิงด้วยไอ้เหี้ยมควรอะไรป้าไอ้ฝัดปลาไอ้นัก พ่อเป็นปลาเหรอไอ้เหี้ยฮะ ขวามีคนเข้าป่าวะไม่ได้มีเนาะ มึงโผล่มาป้า โผล่หัวงอกนอกของมึงออกมาไอ้สัตว์ปลานั่นแหละเหี้ย เจ็บโว้ย ยังมีคนอยู่อีกเหรอ หมู่บ้านนี้มันมีกันกี่คนวะเนี่ย เหมือนจะมีคนเยอะด้วยนะไม่ได้มีเสียงอะไรตึกตักตึกตักวะน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยใครปาระเบิดมาอีกไง โอ้กูเห็นแล้วลุงแม่งถือระเบิดอีกแล้ว ลุงมึงหยุดถือระเบิดได้แล้วตายเลยปะน่ะ เฮ้ยกูกักกูกัก คอชักกระตุกเลยเฮีย ลุงซื้อประกันแล้วประกันเขาไม่ดูแลเรื่องอาการชักกระตุกกับลุงเอา ไปเคลมประกันเอานะลุงไม่ต้องมาเคลมกับกูไอ้ชิบหาย กูไม่ใช่ประกันกูบอกแล้วกูไม่ได้มาขายประกันกูมาขายฟอนตีน นั่นแหละขอบคุณครับ แหมได้มาเคลมกับกูอีกไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้ขายประกันกูมาขายฟอนตีน ขายกระดาษฟอนตีนขนาดนั้นเลยเหรอ น่าแต่มากๆเลยกูขายให้ก็ได้นะลุงเอาไหม เรื่องมันไอ้นี่ละแดกไปแล้วกันนะยาเลย ไม่งั้นก็จะผสมกูไม่ผสมซะละ สภาพอย่างนี้ ได้บูเหล็กเผ็ดมัน ลิ้นก็เป็นไรก็ไม่รู้ชอบพันกันคืนน่ะ เสียงอะไรมันติกตักติกตักข้างในนี้วะ ใครมันไอ้นี่หรือไงวะ ใครมันเดินหรือไง หรือมันมีเจ้าพ่อนักขายประกันอยู่ในบ้านหลังนี้หรือไง ฮะ
This the place?
ที่นี่เหรอเอา นี่เนี่ย ที่นี่ที่ไหน Holy มันมืดมากเลยอ่ะ มันใจคอไม่ดีวะเสียงมันดังมากเลยไอ้เสียงติกตักเอ้า กูเหมือนเสียงระเบิดเลยอะ โอเค โอ้โหต่ำขนาดนี้ ต้องถอนอะไม่งั้นเดี๋ยวตาย อะไรวะ เสียงอะไรมาติดตักวะด้านซ้ายกูเนี่ย โห อ่ะ ดูรูปก่อนแล้วกันนะ <laughs> รูปอะไรก็ไม่รู้ ไอคนที่ข้างในเสียงดังนั่นน่ะ รอกูแป๊บนึงนะ ขอเวลาฟังแป๊บนึง รอแป๊บนึงมาหา
What's that noise?
กูก็อยากรู้เหมือนกันนะมันเสียงอะไรไอเรอน เสียงใครวะ มีคนโดนขายประกันอยู่ข้างในเหรอวะ ไม่ใช่ What the มึงเป็นอะไรลุง กูก็นึกว่าคนขายประกันหรืออะไรวันนี้ทุบซะดัง เพราะส่วนคนขายประกันเกมที่นี่ชอบเดินเสียงดังตุกตักตุกตักฟิก อะไรอ่ะ เอ้าทางลงใต้ดินเหรอ ลุงมึงทุบบอกสัญลักษณ์ให้กูเหรอว่ามันมีทางลงใต้ดินตรงเนี้ย ขอบคุณนะลุงเป็นคนใจดีจังเลยอะ <laughs> ให้เงินกูด้วยนะน่ารักจังเลย มีของอีกไหมอ่ะ เอ้ย นี่ พบกับสมุนไพรสีเขียวขอบคุณครับ เกือบพลาดแล้วไหมล่ะยีน่าเดินเช็คก่อน มาลงไปดีกว่ามันมีอะไรข้างล่าง โอ้ my god มืดอย่างนี้ จริงๆไม่ควรลงเท่าไหร่แล้วนะ รีออนมีไฟไหมเออ เปิดให้หน่อยดิ เจ๋งมากว่ามาฝันง่ายเดียวรีออน What the ใครวะน่ะ ใครมาโดนขายประกันในนี้เนี่ย เอ้า มึงใครเนี่ย โอ้โห ดึงฟ้าแรงเลย
That hurts, you know?
มันเจ็บนะ มึงรู้ไหม
Seemed like you really wanted to talk.
เหมือนจะเป็นคนที่อยากจะพูด นะ
How observant, senor.
แหม พูดอย่างนี้
Now, say,
เอาละ เฮ้ย
you got a smoke?
มีสมุ มีบุหรี่ไหม
You know, those things will kill you.
มึงพูดกันตีกูตบเลยสัตว์
Oh. Maybe just untie me then, huh?
ปล่อยกูหน่อยก็ได้นะ แหม เอ้ย
Joder!
โอ้ไม่ใช่แค่นั้น
Who are you?
โอ้โห กูว่าแล้วคนขายประกันอยู่ที่นี่จริงด้วยอ๋อ กูโดนขายประกันซะแล้ว ไม่กอด กูว่าแล้วว่าเสียงดังงั้น นี่ไงเนี่ยมันถือมาแล้วประกัน ประกันไหมครับ ไม่กูไม่อยากซื้อประกัน Holy shit มันยัดประกันเข้าตัวกูมาแล้ว <laughs> จะเอา chapter end ไหนๆก็ end ตรงนี้แล้วก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมขอตัวไปพักผ่อนไปนอนแล้วนะ มันเที่ยงคืนกว่าแล้วผมควรจะลงไปนอนผมเบลอร์แล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปนะบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ
I'm the bad guy. Duh.